สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้ร่วม คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เราได้ ลิงก์แนะนำมานะครับเกี่ยวกับเว็บขุด tron นะครับเรา สมัครไปเลยเนี่ยได้รับเว็บแนะนำมาสมัครเลยนะครับสมัครเสร็จปั๊บพอเราแตะที่ลิงก์แนะนำนะครับมันก็จะมาขึ้นหน้านี้ ให้เราใส่อะไรนะเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ ใส่ password นะครับ แล้วก็ยืนยัน password แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ มาแก้ captcha ตรงนี้นะครับแก้ captcha เสร็จแล้วก็ sign up เลยนะครับ คลิกสมัครเลย ก็แค่นี้เองโอเคเดี๋ยวเข้าไปพบกันข้างในนะครับ หลังจากใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วก็ รหัสผ่านแก้ captcha เสร็จเรียบร้อยเราก็แปลว่าลงทะเบียนเสร็จก็เข้ามาหน้านี้เลยนะครับ เข้ามาหน้านี้เลย ก็ เขาก็จะบอกรายละเอียดเป็นนะครับว่า อะไรเนี่ย พอเราสมัครเข้ามาเขาจะให้ฟรี50 TRX เขาจะให้เรา50 TRX นะครับ ลองดูว่าเขาจะให้เราเนี่ยเขาตกลงไปก่อนนะครับโอเคเลย close ปิดไปก่อน นะ ตรงนี้ ก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้เองเขาให้เรา50 TRX นี่ฮะมี balance อยู่เลย50 TRX ทีนี้ลองดูว่า balance 50 TRX ที่ถอนได้เลยไหม เราก็ดูนะครับเว็บนี้ก็คือ อะไรเอ่ย TRXICO นะฮะ เดี๋ยวลองดู ปั๊บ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  Vending Machine เนี่ยตอนนี้มีอยู่แล้ว50 TRX ใช่ไหมครับเราจะลองถอนดูเลยไหม ลองถอนดูเลยดีกว่าเดี๋ยว มีการลงทุนได้นะครับมีการลงทุนได้นี่นะครับ มีการลงทุนได้แล้วก็สายฟรีที่จะถอนไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อันไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยอันนี้ เราอยู่ที่ home ของเขานะครับ อยู่ที่ home ของเขาแล้วก็จะมีหน้านี้ด้วย อันที่สองนี่นะครับอันที่สองนี่ นะครับอันที่สองนี่เป็นหน้า trading เราไปดูว่ามีอะไรบ้าง trading ยังไม่มีอะไรนะครับก็เป็น ราคาเหรียญแต่ละเหรียญที่ให้มาให้เราดูว่าราคาแต่ละเหรียญเป็นอย่างไรไม่เป็นไรเราไป อันกลางตัว V อันกลางนี่นะครับอันกลางนี่คืออะไรแตะดูซิ ปั๊บ เขาบอกว่า ตอนนี้เรามีอยู่ 50 TRX ใช่ไหมครับ เราจะถอนได้ 8.3% ต่อวันนะครับ 8.3% ต่อวันก็ประมาณ 4.15 tron 4.15 tron แต่ ดูลักษณะแล้วเราจะต้องอัปเกรดตรงนี้ก่อน อัปเกรดยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ฮะ แล้วเขาบอกว่าในแต่ละวันในการถอน minimum deposit ก็คือ 0 ตอนนี้เรายังถอนไม่ได้นะครับ สูงสุดคือ 500 แล้วก็ พลังในการขุดของเราก็คือ 10 กิกะเฮิรตซ์นะครับ 10 กิกะเฮิรตซ์ต่อวินาที นะฮะ ตอนนี้ยังไงต่อ Work in progress 8.3 นี่ฮะ เราจะถอนได้ 8.30% ทีนี้จะถอนจากตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพิ่งสมัครครั้งแรกก็งงไปด้วยกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ไล่ไปด้วยกันเลย อันนี้เป็นแผนถ้าเราจะซื้อเขา นี่ครับข้างล่างนี่นะครับ ถ้าเราจะซื้อพลังขุดเพิ่มเนี่ย ซื้อพลังขุดเพิ่มเมื่อกี้นี่เราอยู่เลเวล1นะครับ ถ้าเราจะซื้อพลังขุดเพิ่มเป็นเลเวล2เนี่ย เราจะต้องฝากขั้นต่ำ500อ๋อ เดี๋ยวครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เป็นสมาชิกเลเวล1ของเขานะครับ เราจะต้องฝากอยู่ในระหว่าง 0 ถึง 500 0 ถึง 500 เนี่ยเรา 0 ถึง 500 TRX เนี่ยเราจะได้ แรงขุดเพิ่มขึ้นมา 10 จิก แต่ถ้าเรา เป็นเลเวล2นะครับ ฝากระหว่าง 500 ถึง 5,000 นะครับ เราจะได้พลังแรงขุดเพิ่มขึ้นอีก 50 กิกะเฮิรตซ์แล้วถอนได้ เลเวล2นี่ถอนได้ 9% เลเวล1ถอนได้ 8.30% นี่นะครับ อันนี้เป็นแผนน่าจะเป็นแผนลงทุนแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นแผนลงทุนแล้วล่ะ เราไม่ต้องดูนะครับ เรายังไม่ต้องไปดูละ อ่ะ เราถอยหลังกลับนะครับ อันนี้คือแผนลงทุน mining center นะครับ ตอนนี้เราเนี่ยพอเข้ามา ตัว V ตรงกลางก็คือ mining center นี่นะครับ mining center ทีนี้เราจะไปดูอันที่ 3 อันที่ 3 นี่นะครับ ไปดูสิครับว่าเขาจะให้เราทำอะไร อันที่ 3ยังไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ไปดูอันสุดท้ายขวาสุดนะครับ ขวาสุดนี้คือกระเป๋าของเราเอง กระเป๋าของเราเองเนี่ยก็คือ เรียกอะไรอ่ะ เป็น Account ของเราAccount ของเราก็คือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่อีเมลนะครับ ไม่ใช่อีเมล แล้วภาษานี้เปลี่ยนได้ดูเป็นภาษาไทยมีไหม ภาษาไทยมีไหมเอ่ย ภาษาไทยก็มีนะครับ โอเคเลย เป็นภาษาไทยนี่มาแล้ว คุณผู้ชมครับ balance 50 TRX ที่เขาให้เราเนี่ยเราจะถอนได้ยังไง เราจ้องจะถอนฟรีอย่างเดียวแหละ อย่างอื่นเราก็ยังดูและยังงงๆ เอาถอนเลยดีกว่าครับนี่ withdraw เลยเดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะถอนได้ไม่ได้ นี่ครับ พอเราเข้าไปที่ถอนปั๊บนะเขาบอกเลยว่าใน 24 ชั่วโมงเนี่ยถอนได้ 1 ครั้ง ถอนได้ 1 ครั้งเราถอนได้ 4.15 นะครับ 4.15 TRX นะครับ Miner Account เดี๋ยวเราลองเอา TRX ของเรามาใส่ลองดูเลยนะครับ นี่ครับ กระเป๋า TRX ของ FaucetPay ก๊อปไปเลยปั๊บนี่ฮะเสร็จแล้วก็ กลับไปที่ นี่เลย TRXICO เสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋าอ่ะนี่นะครับใส่กระเป๋าเรียบร้อย แล้วก็ใส่รหัสนะฮะใส่รหัสของเรา รหัสตอนที่เราสมัครเข้ามานะฮะสมัครรหัสที่เราเข้าเว็บนั่นนะครับ เอาละครับ ใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อย กระเป๋าแล้วจำนวนเงิน minimum ที่จะถอนแล้วนะครับ ตรงแล้วนะครับ ลองดูเลย confirm เขาบอกแล้วนะครับ นี่เขาบอกว่าเราจะต้องฝาก 20 TRX เห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องฝาก 20 TRX เพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกการถอน แสดงว่าเว็บนี้เป็นเว็บ ของการลงทุนนะครับ สายฟรีถอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ต้องการสายฟรีนะครับ ต้องการฟรีหรือสายฟรีเนี่ยผ่านไปเลยครับ เว็บนี้ผ่านไปได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะลงทุน 20 TRX ก็ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ของแอดเองเนี่ยเดี๋ยวจะลองลงทุนดูสัก 20 TRX แต่เดี๋ยวตอนนี้ เหรียญ TRX ของแอดไม่พอ ขอรวบรวมเหรียญ TRX สักระยะหนึ่ง ครับ เดี๋ยวได้เหรียญครบเมื่อไหร่แล้วจะมาทำคลิปอัปเดต ฝาก 20 TRX แล้วก็ถอน 8.3% ของเขา 8.30% ของเขานะครับ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวติดตาม EP 2 นะครับ แอดไม่เคยลงทุนเลย เดี๋ยวจะลองดู 20 TRX ก็ประมาณ 40 บาทนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูให้รวบรวมก่อน <coughs> โอเคครับ ถ้าใครจะลองลงทุนก็ลิงก์สมัครใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าสายฟรีผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ถอนไม่ได้แน่นอน โอเค พบกันใหม่ EP 2 นะครับ คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ